ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ไปที่แปลงใหญ่มะพร้าวน้ำหอมบ้านชุมพลอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาค่ะไปพบปะกับพี่น้องเกษตรกรพร้อมกับให้ความมั่นใจนะคะว่าจะผลักดันมะพร้าวน้ำหอมของไทยเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
สู่พืชเศรษฐกิจมูลค่าสูงให้ได้นะคะโดยตั้งเป้าว่าจะขยายพื้นที่เพาะปลูกให้ได้ สองพัน ไร่แล้วก็จะส่งเสริมการเพาะปลูกตาลโตนดในพื้นที่เพื่อสร้างรายได้เพิ่มให้เกษตรกรด้วยค่ะ นางนฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยนายอิทธิสิริลัทธยากรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รับฟังบรรยายสรุปการส่งเสริมแปลงใหญ่มะพร้าวน้ำหอมในพื้นที่โดยผู้แทนกรมส่งเสริมการเกษตรซึ่งให้ข้อมูลว่าอำเภอสทิงพระเนี่ยมีพื้นที่ปลูกมะพร้าวน้ำหอมเป็นพืชเศรษฐกิจรองมาจากข้าวและปาล์มซึ่งพื้นที่ปลูกมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยมีจำนวน หนึ่งพันแปดร้อย ไร่และตำบลชุมพลก็มีพื้นที่ปลูกมะพร้าวจำนวน สามร้อยสามสิบ ไร่เป็นตำบลที่ปลูกมะพร้าวน้ำหอมมากที่สุดในอำเภอสทิงพระปัจจุบันสมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่มีตลาดรับซื้อสินค้าที่แน่นอนผลผลิตไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดแล้วนะคะตอนนี้
ครับ
เป็นที่นิยมเป็นอย่างมากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็เลยมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสนับสนุนเพิ่มเติมในด้านต่างๆทั้งการสนับสนุนพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมที่มีคุณภาพ การจัดตั้งศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนสนับสนุนชุดตรวจสอบวิเคราะห์คุณภาพดินรวมถึงสนับสนุนเรื่องของการอบรมให้ความรู้แก่เกษตรกรเพื่อเพิ่มมูลค่ามะพร้าวน้ำหอมสนับสนุนเครื่องมือเครื่องจักรและที่สำคัญคือการหาตลาดขยายช่องทางการจำหน่ายเพื่อเพิ่มศักยภาพการแข่งขันให้กับมะพร้าวน้ำหอมของประเทศไทยมุ่งยกระดับรายได้และพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทยให้ยั่งยืนค่ะ นอกจากนี้มอบหมายให้วางแผนขยายพื้นที่ปลูกมะพร้าวน้ำหอมคุณภาพจาก หนึ่งพันแปดร้อย ไร่
ครับ
ขยายเป็น สองพัน ไร่ไปเลยในปีนี้
อืมจัดไป
ใช่ค่ะรวมถึงจัดอบรมเกษตรกรให้มีความพร้อมในการปลูกมะพร้าวน้ำหอมอย่างเป็นระบบด้วยอีกทั้งสั่งการเลยนะคะบอกว่าจัดหาตลาดรับซื้อมะพร้าวน้ำหอมในช่วงออกผลผลิตเพื่อป้องกันผลผลิตล้นตลาดด้วยและทางกระทรวงเกษตรนะคะยังได้ผลักดันพืชมูลค่าสูงนอกเหนือจากมะพร้าวน้ำหอมนะคะที่โด่งดังของที่นี่ก็คือตาลโตนด
อืม ครับ
อ่าแล้วก็กาแฟโรบัสต้าและอื่นๆให้เกษตรกรปลูกพืชเศรษฐกิจบนพื้นที่ที่เหมาะสมและจัดหาตลาดรองรับตามนโยบายตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ของรัฐบาลเพื่อให้เกษตรกรนั้นมีรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ
โอ้โฮครับ